อ้าววันนี้ก็ พามาชมกิจกรรมพิเศษของลูกเณร ใช้ที่ดินของวัดที่ว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารโดยเฉพาะ ผักสวนครัวแล้วก็พืชสมุนไพรนะ เพื่อจะได้ใช้เกิดประโยชน์นะในที่ดินว่างของวัดที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะก็จะพาลูกเณร ดูเขาทำในช่วงเช้าก่อนจะไปโรงเรียนคุณโยม ได้ประโยชน์มากมาย ดู เออไม่ใช่ปลูกไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ยังไม่โผล่ออกมาจากดินก็สนุกใหญ่ละงานนี้ เออ อย่ามันลึกหลายเด้อมันแทกทะลุบ่ออกเด้ ฝังดินอยู่ประมาณสักนิ้วหนึ่งกว่าๆเนี่ยบ่เกินนั่นนิ้วหนึ่งนี่ละพอดี ลึกกว่านั้นบ่บ่ทะลุ ที่ตรงนี้เป็นบริเวณของวัดที่ ว่างอีกฝั่งหนึ่งคุณโยม ถัดจากข้างข้างข้างในวัดที่อยู่ทางด้านนี้นะ เออซึ่งพระพระเณรอยู่ก็ถมที่ไปแล้วส่วนตรงนี้ไม่ได้ถมก็กะว่าไว้เป็นที่ปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารโดยเฉพาะพืชผักสวนครัวรวมถึงแม้กระทั่ง พืชสมุนไพรนะ เน้นเอาไว้ที่ในวัดตรงนี้แหละ ให้ทำให้เกิดประโยชน์ ลูกเณรจำนวนมาก จะสังเกตดู ที่กบินปราจีนบุรีเนี่ย ค่อนข้างจะขาด ตลาดผักสด กว่าผักจะมาถึงให้พระเณรได้ฉันในวัดโอ้โหมันเหี่ยวมันแห้งหมดหมดสภาพแล้วว่าไงเออ ก็เลยว่าเออนี่น่าจะฝึกให้เขารู้จักวิธีการปลูก พืชผักสวนครัวโดยเฉพาะพืชสมุนไพร ข้าวยาแผนโบราณดีนักเล ข้าวอบสมุนไพรพวกนี้คุณโยม ถ้าทำได้ก็เป็นประโยชน์อย่างน้อยๆที่สุดก็เป็นการเสริมทักษะความรู้เรียนรู้ ต่อไปถ้าอยู่ในผ้าเหลืองอิ่มตัวจะศึกษาลาเพศไปก็ พอจะมีวิชาชีพความรู้ในการประกอบสัมมาอาชีพ ทำการเกษตร แต่ที่สำคัญคือมันได้ประโยชน์ด้วยนะคุณโยมเนี่ย อันนี้เขาลงผักชี ผักชีโรยหน้าไปก่อน <laughs> พวกตะไคร้พวกชะอมอะไรต่างๆนี่ก็น่ามา แต่ก็ต้องดูก่อนว่าหน้าฝนเนี่ยจะจะจะน้ำจะไปยังไงเพราะปีนี้หน้าฝน น้ำไม่ระบายพอไม่ระบายตรงเนี้ยท่วมหมดเนี่ย คันนบสระนี่ก็พังไปเลยเนี่ยตรงนั้นขาดไปเลยเนี่ย เนี่ย เวลาตรงนี้ก็ต้องทำให้มัน หน้าฝนก็ตามหน้าแล้งก็ตามก็พ้นระดับน้ำได้ถ้าไม่พ้นนี่มันก็มีปัญหา จะทำให้เราทำอะไรได้ ประสบผลสำเร็จยาก ต้อง ใส่ถังหดน้ำถังใหญ่แล้วนี่แบบนี้ เออมันจะได้บ่เปลือง เออตอนนี้ก็ใช้มือรดก่อนถ้ามันติดแล้วค่อยเอาฝักบัวใส่เครื่อง งบประมาณไม่ค่อยจะมีด้วยหรอกคุณโยมทำไปตามประสีประสา อ้าว จำได้ว่าละหู้อยู่มองใดบ่นี่เอา เออ ปิดปิดแล้ว เออ หดตลอดแนวเลยบ่นี่ เออ เดี๋ยวสิหยอดเยอะหลายได้ล่ะมันมือหยอดเทละยี่สิบเมตรพอดี
สามเม็ดครับ
ว่าแม่นบ่เนาะเมื่อกี้ก็ยังเห็นห้าหกเจ็ดแปดเมตรอยู่ สังเกตได้
เนี่ยครับ
อ๋อตอนเว้าซื่อๆดอกจังสามเมตร เออเมื่อกี้เขายังกอบเป็นกำอยู่สิบกว่าเมตรเฮานับเบิ่ง ลักไกลอยู่เรื่อยได้ล่ะ เออ เออ ขึ้นสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดี ต้องให้ตั้งอยู่กับที่มันถึงจะดีอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าก็ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้านี้แต่เพียงเท่านี้นะ เออเดี๋ยวจะไป ที่กุฏิก่อน คลื่นเน็ตไม่ค่อยดีคุณ โยม เออที่จริงก็เปลี่ยนเป็นได้นั่นแล้วนะแต่ว่าเน็ตก็ยังไม่ค่อย อาจจะเกิดจากการที่เราเอาเน็ต ห้าจี มาใส่กับโทรศัพท์ ที่ใช้ สี่จี มันก็เลยไม่ค่อยจะสมดุลกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ถ้าถ่ายทอด แต่พอเป็น YouTube เคลื่อนที่หรือว่า Facebook เคลื่อนที่นี่ค่อนข้างจะกระตุก
จำยำอีกแบบหนึ่ง
ย่ำคือย่ำห้างแท้ป่ะนี่ มันทีทีในตีแหละมันทั่วถึงนั่นมุมทุนขึ้นบ่ได้เลย นั่น ว่า ยังคนละข้างวะ อ่าโอเค ปลูกบ่ขึ้นกับมือเจ้ากัน ถือว่าชีวิตบ่ผ่าน บ่เหมาะกับการที่จะไปเป็นญาติเป็นโยมอยู่ตายในผ้าเหลืองนี่แหละ
เกี่ยวนี่เด้อ
เออเลี้ยงลูกเมียเขาบ่รอดดอกปลูกผักก็บ่เกิดบ่ขึ้นนี่ ตาเป็นยังล่ะนั่น ถึงไผเอายังจามมา เอ๊ะ แอบส่องเบิ่งไผเขาตีตา <laughs> มีแววมีแววกี่คนก็ไม่รู้นะนี่ เออ มีแววจะเป็นพ่อค้าวานิชหรือจะเป็นกรรมกรแบกหาม
พนักงานบริษัทครับ
เหรอ โอ้ใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันและฝันใฝ่ เออ ฮะ อะไร เออ นี่นิ่งแล้วภาพเริ่มนิ่งแล้วบัดนี้ มันต้องถ่ายไปสักระยะหนึ่งนี่ YouTube มันจึงนิ่งครั้งแรกๆกระตุกตัว ผ่านไปประมาณห้านาทีจะนิ่ง อันนี้ตัวอะไรกระยึกกระยือเหรอ อ้าวโอเค พอสมควร อ่าวันนี้แค่นี้ก่อน อ่าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
กูให้ชีวิต
เดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้งหนำว่างาน